ฟังกูดีๆนะสูมื้อนี้กูจะมาสอนวิทยายุทธมามาท่าแรกมามานี่คืองัดข้างหงายกระเทียมทวนอ่าท่าที่สองท่านี่เขาเอิ้นกันสันแข้งเมียนี่สูจอบเบิ่งดีๆนี่เวลามันเตะนี่เอาท่าที่สามต่อไปสูยืดแขนออกนี่ซ้ายขวาแล้วกะนี่ลอยน้ำเด้อลอยน้ำเต็งเน่งเต็งเน่งแล้วก็นี่เขาเอิ้นศอกพิฆาก็แล้วกูจักเฮ็ดเฮ็ดหยังท่านี่ก็ได้กูละนายเจ้าของท่าต่อไปกูเบิ่งหนังการ์ตูนหลายๆนี่เห็นบ่พลังขึ้นเตาท่านี่ท่าต่อไปนี่เขาเอิ้นศอกธรณีกันแสงนี่มึงรู้จักบ่แล้วก็ท่าต่อสู้ไทยบ้านเฮาเนี่ยโอ้ยมีตาศอกอ่ะเห็นบ่นี่กูใส่ศอกอีกแล้วอ่ะนี่ทั้งซ้ายทั้งขวามึงต้องใส่ให้เป็นที่ศอกนี่เห็นบ่ท่านี่เขาเอิ้นลิงเหลียวเบิ่งตะเวนเด้อนี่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 เฮ็ดตามกูนี่นี่เหลียวเบิ่งตะเวนไว้ครับถ้าจอบเบิ่งผู้สาวนี่จำไว้ดีๆๆๆก้าวเข้าไปปึ๊บถ้าถ้าเห็นพ่อเขาปึ๊บนี่ใส่ท่านี่เตะข้างตะไคร้พ่อเขาบัว นี่แล้วก็จบด้วยท่า แมว คำราม